ก็ มาเริ่มที่ setting ครับ เสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็ไปหาเรื่อง control ครับ เสร็จแล้ว cross hair เนี่ยครับ การปรับเส้นเล็งนะครับ คือปกติเนี่ย เลอะถ้าเป็นแบบ default เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบ static ครับ ให้ตั้งมาเป็น dynamic ครับ นะฮะ เสร็จแล้วคราวนี้ เวลา dynamic เนี่ย ไอ้สังเกตนะฮะ เลขห้า เลขสิบเนี่ย หนึ่งช่องเนี่ยคือ หนึ่ง วินาทีครับ เวลาเราซูมเข้าซูมออกเนี่ย มันก็จะแปรผันนะครับ เลขห้ามันก็จะอยู่ที่เดิม เลขสิบก็จะอยู่ที่เดิม ต้อง ต้องตั้งเป็นอย่างนี้ครับ จะได้ง่าย เพราะว่าถ้าตั้งเป็น static เนี่ย เอ่อ ซูม หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะ มันก็อยู่ที่หนึ่ง พอซูมเข้าไป สิบ เอ็กซ์ มันก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง มันจะไม่ ไม่คงที่ครับ เวลาไอ้เขาเรียกอะไรนะ เวลาเรายิงเนี่ย เราจะยิงซูมเท่าไหร่ มันก็จะได้เท่าเดิมนะฮะ ถ้าเราเราตั้งเป็น dynamic นะครับ นอกนั้นก็มีมีอะไรพวกภาพพวกเสียงเพลงดังเพลงเบาก็ช่างมันนะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาอ่าเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเขาเรียกอะไรอ่ะ เล่น ฝึกรบดู นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัว Rock and Roll ครับ ก็ ให้ดูประมาณความเร็วของไอ้เรือที่พุ่งเข้าหาเราเป็นหลักนะครับ คือโดยเริ่มเริ่มแรกเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะวิ่งเต็ม speed แล้วครับ ก็ไอ้เต็ม speed นี่ง่ายว่า หนึ่งวิคือหนึ่งช่องเลย อันนี้คือเวลาเราซูมใช่ไหมเห็นไหมตรงกลางเนี่ยไอ้เลขห้าเนี่ยคือกระสุนเดินทางระยะสมมติระยะสิบกิโลเนี่ยกระสุนใช้เวลาเดินทางหกวิเราเผื่อหกช่องเลยครับ นะฮะ อันนี้ อ๋อมันอยู่ฝั่งนู้นดีเราใช้ปืนฝั่งเดียว ก็ดีไป นะฮะเหมือนอย่างเงี้ย ในในกรณีที่เรือวิ่งเข้าหาเราเนี่ย นะครับถ้าวิ่งสวนกันตรงๆเนี่ยผมจะเล็ง ประมาณเอายอดศูนย์เนี่ยตรงขอบหน้าของเรือครับแล้วยิงเลย นะครับมันจะโดนพอดีครับ อันนี้ผมใช้ เอช อี นะ นะมันจะโดนพอดี นะฮะจนแบบประเภท เข้ามาประมาณ หกเจ็ด โลอ่ะมันถึงจะ จะจะใช้วิธีนี้ไม่ได้ครับ อันนี้เราก็ยิงเผาไปเรื่อยฮะ เอช อี อ่าบางทีก็ต้องเผื่อมันเลี้ยวบ้างอะไรบ้าง อ่าได้ได้ไฟไหม้มานะฮะ อันนี้มี cruiser มา อันนี้ลองลองดูนะ cruiser เนี่ยความเร็วมันจะสูงกว่า บี บี ฮะโอกาสวืดมีสูง แต่ก็ยังโดนอยู่ คราวนี้พอใกล้คราวนี้มันใช้วิธีเดิมไม่ได้ละ เราก็ต้องเผื่อ เอาละหันข้างให้กูละ อย่าเพิ่งดับไฟครับให้ยิงมันให้จมก่อนค่อยดับ นะฮะ ในกรณีหันข้างอย่างนี้ นะครับ มันรีบวิ่งเต็ม speed เนี่ยสามวิเราจะยิงใส่ไอ้เนี่ยเราก็เอาเลข สามเนี่ย ประมาณนี้เลย เราจะยิงใส่ citadel มันอ่ะลำนี้ดีกว่า นะฮะ อันนี้ ดูท่าทางมันวิ่ง สองวิเราก็เล็งตรงเลยสองวิ ประมาณป้อมนี้อ่าเวน <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับ